สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ ฝึกทำข้อสอบภาษาอังกฤษวันนี้เป็น reading ค่ะ หรือการอ่านนั่นเอง เขาจะมีประโยคข้อความมานิดนิดหนึ่งเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า What is the main idea of this paragraph? หมายความว่า main idea ก็คือใจความสำคัญ paragraph ก็คือย่อหน้านั่นเองนะคะ ก็คือย่อหน้านี้อะไรคือใจความสำคัญให้เรามาหา main idea อ่ะไปดูซิว่าอะไรบ้าง ขอใช้ปากกาสีเหลืองดีกว่าอ่ะโอเค John loves to play games. His favorite game is chess because it requires a great deal of thought. He likes playing Monopoly because it requires luck and skill. If he's alone, John likes to play action video games as long as they aren't too violent. นี่นะคะปกติ main idea เนี่ย ถ้าเราจะต้องหาใจความสำคัญ ไม่อยู่ข้างประโยคแรกก็อาจจะไปอยู่ประโยคสุดท้ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเท่าที่เดาไปก่อนนะ เดาไปก่อนนะ น่าจะเป็นประโยคนี้คือใจความสำคัญหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราไปลองไปดูข้างล่างดูว่ามีคล้ายๆไหม อันนี้แบบยังไม่ได้อ่านให้ฟังนะ ให้ลองดูข้อสอบก่อน มีอะไรคล้ายๆบ้างไหมให้เด็กๆดูอันเห็นอยู่อันนึงถูกไหม น่าจะเป็นข้อ 4 ถูกไหมคะ ลองแปลนิดนึงเขาบอก John enjoys playing games. Enjoy ก็คือสนุกสนาน มีความสุขสนุกสนานกับการเล่นเกม เดาไว้ก่อนเลือกไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะ ติ๊กไว้ก่อน น่าจะเป็นข้อนี้หรือเปล่าเป็น main idea นะคะ ไปแปลนิดนึง John loves to play games. John รักที่จะเล่นเกม His favorite game, favorite แปลว่าโปรดปราน เกมที่เขาโปรดปรานก็คือ chess. Chess ก็คือหมากรุกเขียนด้วยปากกาสีนี้จะมองเห็นไหมนะ Because เพราะว่าทำไม it requires อ่ะคำศัพท์นะ require คือจำเป็นต้องจำเป็นต้อง หรือมีเขาเรียกนะ require ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามันต้องใช้อะไรบ้างจำเป็นต้องใช้ a great deal of อ่ะก้อนนี้นะ เป็นการรวมหมดเลย a great deal of นะคะ เป็นประโยคเดียวกันหมด แปลว่ามากมายอ่ะอันเขียนตรงนี้แล้วกันนะ มากมาย อะไร It require มันจำเป็นต้องใช้อะไรมากมาย thought ก็คือความคิด ต้องใช้ความคิดมาก ๆ เลย He likes playing Monopoly. Monopoly ค่ะ เป็นเกมชนิดหนึ่ง ก็คือถ้าแปลง่ายๆ ก็คือเกมเศรษฐีนั่นเอง Monopoly เขียนผิด Monopoly เกมเศรษฐี เดี๋ยวนี้ไม่รู้เด็กๆเล่นกันไหมเอ่ย บอกว่าเขาอะนะ ชอบการเล่น Monopoly มาก เกมเศรษฐีเพราะทำไม It requires luck มันอะต้องใช้อะไร luck คือโชคช่วย and skill เอ้ย มันก็ไม่ใช่โชคอย่างเดียวนะ มันก็ต้องใช้ทักษะเช่นกัน If he is alone ถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียว John likes to play action video games เนื่องจาก Monopoly เนี่ยมันต้องเล่นกันหลายคนนะคะ เขาก็แยกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวล่ะ มัน Monopoly ไม่ได้ เขาก็จะไปเล่นวิดีโอเกมที่เป็น action ก็คือต่อสู้กันอะไรแบบนี้ As long as as long as ก็คือนานเท่าที่จะ หรือตราบเท่าที่จะ as long as เป็นการคั่นเท่าๆกัน นานเท่าๆกัน ก็คือ they aren't too violent as long as ก็คือเหมือนกับตราบใดที่พวกมัน they ในที่นี้คือแทนวิดีโอเกมตรงนี้นะ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์เห็นไหมคะ เกมเติม s ตราบใดเท่าที่พวกมันนะไม่มีความรุนแรงจนเกินไป violent นะคะคำว่า violent คำศัพท์เพิ่มอีกอันหนึ่งนะ เขียนตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ violent คือรุนแรง ความรุนแรง โอ้โห อ่านออกไหมเนี่ย ตราบใดเท่าที่เกมวิดีโอเกมเหล่านั้นน่ะไม่รุนแรงจนเกินไป แล้วก็สรุปจบ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งค่ะ choice บอกว่า John dislike dislike แปลว่าไม่ชอบ violence ไม่ชอบความรุนแรง 2. John likes to think John ชอบความการคิด 3. John enjoys Monopoly John เนี่ยนะ สนุกสนานไปกับเกมเศรษฐี หรือสุดท้าย John enjoy playing games ไม่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ระบุถูกไหมว่าเฉพาะของ Monopoly อย่างเดียว สังเกตไหมเพราะว่ามีอะไร มี action video game ด้วยมี chess ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการภาพรวมว่าใจความสำคัญก็คือเราเหมือนจะเดาถูก จอห์นสนุกกับการเล่นเกมนั่นเองนะคะใดๆก็คือ main idea เนี่ยพยายามหาตรงต้นๆประโยค แต่ บางครั้งก็ไปอยู่ปลายประโยคเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกไว้ก่อนแล้วก็กลับไปแปลให้ได้นะคะ ว่าใจความหลักๆแล้วคืออะไร นี่คือวิธีการทำข้อสอบ reading แบบนี้นะคะ